พุทธบาดาสวยพุทธศาสนาพุทธศาสนาพุทธาบาดาเวสวยชาวพุทธชาวพุทธพุทธามยศพยาสวยพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพญาเสดุดูรสวยพระพุทธรูปพระพุทธรูปพงนีสวยพระพระทีราชินสวยชีชีตามมำหอยเลยไหมแม่ชี แม่ชีกุยสวยสามแม่นนสามแม่นนพงศ์หญ่เจ้าสวยวัดวัดซจดีสวยเจดีเจดีตีลาสวยเนาะเซนเซนงาบาตีลาสวยเซนห้าเซนห้าเชปาตีลาสวยเซนแปดเศนแปดอุโบสถเนตีลา้า,าดีเลยสวยรักษาเซน รักษาเสนอุโบเปีเดดิลาตูคูคูชูเพามีรามิโโรทำเพ็ดเสนทำเพ็ดเสนแตยาไทยหนาสินั่งสมาธินั่งสมาธิแตยะาาเทอดีดูผู้ปฏิบัติธรรมผู้ปฏิบัติธรรมและเช่าวิโรมาตยาอาโทดามิโโรเดินจองกรอมเดินจองกรอมแต่ตลอดสายเกนเจเกนเจ พยาชิคุราววายพระวายพระกู้ดูสวยบบนบบนกูศูนกูศูนกู้ถูกาวมูบิลดาวรอทำโบนทำกูศูนทำโบนทำกูศูอากูดูสวยอากูศูอากูศูมาก้าวนาอากู้ดูบิลดาวู่รอทำบาปทำบาปอุโบนีสวยวันพระวันพระ โซลาเหน่าวตากปาดตากปาทตำมมอมวยอลยเวหมสายบาทสายบาทพญาสิงห์งูเฮงพระเฮงพระทีแกเดสยวยถวายน้ำถวายน้ำแปลงไก่ถวายดอกไม้ถวายดอกไม้พญาสุงกดาวรอถวายข้าวพระพุฟธถวายข้าวพระพุฟธ อสวยครูทีนีเชิญเราไปเเจ้ายา,ยาลิโอ,อยาลีเมลูโยเลมาเลยเนาะขอบคุณมากค่ะ